ครับวันนี้ก็ลมเย็นๆก็ มาเดินเล่นกันอยู่ในสวนอีกแล้วครับ ครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะ พามาทำเมนูอาหารง่ายๆอีกแล้วครับ อาหารที่ง่ายๆอีกแล้วครับเครื่องปรุงไม่เยอะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมจะทำอะไรครับวันนี้ แทนแทนแทนนี่ครับวัตถุดิบของผมวันนี้ก็ ดูครับน่ากินไม่น่ากินก็ขนาดยังไม่ได้ทำก็ มดแมงก็มา ไต่ตอมเต็มไปหมดครับ ดู เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบก็ไม่เยอะครับนี่ครับ ก็จะมี เนื้อหมูสามชั้นครับ นี่ผมล้างหั่นไว้เรียบร้อยครับ แล้วก็ กระเทียม ประมาณ สามสิบสี่สิบกีบครับกระเทียมไทยครับ ตำไม่ต้องละเอียดครับตำประมาณนี้ครับ แล้วก็ ข้าวเหนียวครับนี่ครับข้าวเหนียวนึ่งครับ ที่ผมนึ่งไว้แล้วก็ น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับก่อนที่มดมันจะมาคาบไปกินซะก่อนครับ ครับก็มาเริ่มขั้นตอนกันเลยครับ นี่ครับเนื้อหมู สามชั้นครับผมหั่นประมาณนี้ครับ น่าจะประมาณสัก สองสามนิ้วครับความยาวครับหั่นชิ้นใหญ่ๆเลยครับ ปริมาณก็ประมาณน่าจะประมาณครึ่งกิโลครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะ ใส่เกลือไปนิดหน่อยครับ นี่ครับโรยไปประมาณสัก ประมาณสักหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะครับนี่ครับ แล้วก็นวดครับ นวดให้มันเข้ากันครับ ก็นวดคำไปเรื่อยๆครับจนกว่าว่า เกลือที่เราโรยไปมันจะซึมเข้าไปในเนื้อหมูจนหมดครับ ถ้ามันใส่เยอะใส่เกลือเยอะมันก็จะเค็มไปครับ ถ้าใส่น้อยไป หมูเราก็จะเน่าครับ ก็กะปริมาณให้มันพอดีครับ จะเพิ่มรสชาติความอร่อยบางคนเขาก็จะใส่พวกรสดีหรือว่าผงชูรสครับแต่วันนี้ผมไม่ใส่ครับผมจะใส่น้ำตาลไปแทนครับใส่ไปประมาณสัก ประมาณสักครึ่งช้อนครับ แล้วก็นวดต่อไปเรื่อยๆครับ จนกว่าน้ำตาลจะละลายเข้าเนื้อหมูจนหมดครับ อ้าวผมจำไม่ได้ครับว่าผมได้บอกชื่อ เมนูไปยังครับว่าวันนี้ผมจะทำอะไร <laughs> ผมจะมาทำแหนมหมูสามชั้นครับ คือชอบกินแหนมเหมือนกันครับ แต่ว่า แหนมหมูสามชั้นยังไม่เคยกินครับ พอดีว่าไปดู วิธีการทำมาคร่าวๆครับ เขาว่า เครื่องปรุงมันไม่เยอะครับก็เลยมาลองทำดูครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมท่านใดที่ อยากจะทำตามก็ลองทำดูได้ครับเพราะว่ามันง่ายจริงๆครับ เหมือนที่ผมทำให้ดูนี่ครับ ง่ายมากๆครับเพราะว่า ไม่ได้ ยุ่งยากซับซ้อนอะไร นี่ครับขยำเกลือกับน้ำตาลให้เข้าเนื้อหมูดีแล้วก็ จะมาใส่นะครับ ใส่กระเทียมที่ตำมาหยาบๆครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่เยอะก็หอมเยอะครับใส่น้อยก็หอมน้อยครับ ขั้นตอนนี้ก็คลุกๆพอให้มันเข้ากันครับ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นี่ครับ ข้าวเหนียวนึ่งครับตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ทำให้ แหนมของเราเปรี้ยวครับ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับก็ใส่ไปเลยครับ รู้สึกว่าจะเหนียวจริง ผมใส่ไปประมาณสัก สักแค่นี้ก็พอครับ เดี๋ยวเยอะเกินมันจะเป็น แหนมข้าวเหนียว มดก็เยอะครับ ทำไปก็ มดก็ คอยเข้ามา ขน เศษอาหารที่มันร่วงหล่นครับ ก็เป็น หน้าที่ของมันครับที่ต้อง ทำมาหากินเหมือนกันครับ ก็ข้าวเหนียวก็พยายามบี้ให้มัน ให้มันกระจายกระจายครับอย่าให้มันจับเป็นก้อนครับให้มันเป็น เป็นแยกเป็นเม็ดๆครับให้ ให้ทั่วๆกับ เนื้อหมูครับ ผมใส่ไปหมดเลยดีกว่าครับเพราะว่า เหมือนว่ามันจะ ไม่สะใจครับ คลุกแล้วก็คลุกเข้าไป ให้มันไวๆ เพราะว่ามันจะมืดแล้ว จะมืดแล้วเนี่ย โอ้ข้าวเยอะครับ ข้าวเยอะแถม แถมยังเป็นก้อนๆครับก็ เอาตามนี้ครับ ใครที่ คิดว่ามีฝีมือทำได้ดีกว่าผมก็ ไปทำดูครับ ผมว่าผมจะนวดแค่นี้ก็พอครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปห่อใบตองครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิเออหรือว่าห่อใบตอง <laughs> ตัดใบตองมาแล้ว งงเอง เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการ คลุกเนื้อครับ จริงๆแล้วจะใส่ถุงพลาสติกนี่เลยก็ได้ครับแต่ว่าผมจะทำให้มันเป็น ธรรมชาติธรรมชาตินะครับ เป็น แหนมโบราณครับ <laughs> ชอบโบราณครับ เพราะหน้าตาก็โบราณโบราณ โบราณ เอาละครับแค่นี้ก็ เดี๋ยวจะห่อใบตองครับ ดูขั้นตอนไว้เลยครับไม่ยุ่งยากซับซ้อนครับไม่ต้องจำอะไรเยอะครับ มีนิดเดียวครับไม่ต้องมีอะไรให้จำเยอะครับ ก็ วางแมะลงไปเลยครับ
วางแมะลงไปเลยครับ ผมจะทำสัก สองห่อครับ โอ้ข้าวเพียบเลย โปะไปหน่อย แตกครับพี่น้อง ผมห่อผิดครับ ความจริงมันต้องห่อของขวางครับ แล้วก็ ยัดใส่ถุงอีกทีครับ เซตไปหนึ่งครับ แล้วก็ อีก อีกสองครับ
นี่ครับเสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ <laughs> ง่ายจริงๆ นี่ครับขั้นตอนการห่อผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จะมัดถุงครับด้วย หนังกระติกครับ มัดแบบแม่ค้าเลยครับจำเข้ามาครับนี่ครับเสร็จไปแล้วหนึ่งห่อครับ เรียบร้อยครับ แหนมหมูสามชั้น สองห่อของผมครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยว เขาบอกว่าเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องก็คือตั้งไว้ไม่ต้องใส่ตู้เย็นครับ ประมาณสามวันครับมันก็จะ เริ่มเปรี้ยวครับคือพวกนี้ มันอยู่ได้ไม่เกินอาทิตย์ครับยิ่งอยู่นานวันมันก็ยิ่งเปรี้ยวครับจนเรากินแทบไม่ได้ครับ เดี๋ยวสามวัน ค่อยมาเจอกันครับ แหนมสองห่อผมที่ทำไว้ ยังไม่ครบสามวันครับผมคิดว่า อากาศร้อนๆแบบนี้ผมว่าไม่ต้องรอให้ครบสามวันมันก็น่าจะเปรี้ยวแล้วครับ แค่วันเดียวก็น่าจะกินได้ครับอันนี้ประมาณสองวันครับเดี๋ยวผมจะมาลองแกะดูว่า ไอ้แหนมนี่ครับที่ผมทำไว้ มันจะใช้ได้ยังครับครับเดี๋ยวผมจะมาแกะดูครับว่า เนื้อในมันจะเป็นยังไงครับ แผ่นแผ่นครับนี่ครับ แหนมหมูสามชั้นครับที่ผมทำไว้ครับ โอ้โห นี่ครับ สีสวยมากครับ กลิ่นเปรี้ยวใช้ได้ครับหอมครับไม่เน่าครับ ถือว่าใช้ได้ครับเดี๋ยวจะแกะอีก อีกข้อนึงครับว่า มันจะเหมือนกันหรือเปล่า แทนแทนแทน นี่ครับสีสันสวยงามครับ ไม่เน่าครับถือว่าผ่านครับ กลิ่นก็ เยี่ยมมากครับเป็นกลิ่นของแหนมครับ ครับจริงๆแล้ว แหนมหมูสามชั้นเขาก็ จะเอาไปทอดครับ ก็ไม่ได้กินดิบครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะทำสองเมนูครับก็คือ จะทดสอบว่าระหว่างทอดแล้วก็ ทดลองนำไปย่างว่ารสชาติมันจะต่างกันไหมครับ นี่ครับ นี่ครับเวลาย่างก็ย่างไฟอ่อนๆครับ โดยเอาขี้เถ้ามาโรยกบถ่านไว้ครับ แล้วก็คอยกลับบ่อยๆครับ จะได้เหลืองสวยครับ ห่อหนึ่งผมก็จะนำมาทอดครับ ก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ ประมาณนี้ครับใช้ไฟ กลางๆลงไปถึงอ่อนนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงครับ นี่ครับ สีเริ่มจะเหลืองแล้วครับ อยากกินอาหารอร่อยต้องใจเย็นๆครับ ทำแบบสโลว์คุกครับ นี่ครับ แหนมทอดก็ทอดให้ เหลืองกรอบประมาณนี้ครับ ครับแหนมที่ผม เอามาย่างแล้วก็เอามาทอดครับสองเมนูครับ ทีนี้ก็จะลองมาชิมดูครับว่า รสชาติมันจะ เหมือนดังที่ตั้งใจไว้เปล่าครับ อันนี้คือ อันนี้คือเอามาย่างครับ เอากรรไกรหั่นให้พอคำครับส่วนไอ้ที่สี สีเหลืองๆทองๆนี่เป็นเอาไปทอดครับ สีมันจะเข้มกว่าครับ เดี๋ยวผมจะชิมทั้งสองอย่างครับแล้วก็ จะดูว่ารสชาติมันต่างกันแค่ไหนครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะชิมดูครับ จะชิมไอ้ที่ทอดก่อนครับนี่ครับ รสชาติก็ ยังไม่เปรี้ยวมากครับ เปรี้ยวกำลังพอดีพอดีครับความเค็มความมันของหมูสามชั้น เข้ากันได้พอดีครับ ถือว่าผ่านครับ กินกับขิง อันนี้ขิงดองครับ แล้วก็ถั่ว <laughs> ส่วนอันนี้คือ แหนมที่เอาไปย่างครับ สีมันก็จะออก ไม่เข้มเท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะชิมครับว่ารสชาติจะเหมือน เหมือนอันที่ทอดไหมครับ ก็ รสชาติก็ไม่ได้ต่างกันครับแต่ว่าที่เอาไปย่างมันจะได้กลิ่นของ ควันไฟครับได้กลิ่นถ่านครับ ก็จะหอมไปอีกอย่างหนึ่งครับ มืดค่ำแล้วครับ ก็แค่มากินให้ดูครับว่ามันใช้ได้ไหมก็ถือว่าใช้ได้ครับ สำหรับใครที่อยากจะกินแหนมฝีมือตัวเอง ทำสนุกสนุกครับวิธีง่ายๆครับไม่ยุ่งยากครับก็ลองไปทำดูครับ ผมขนาดทำอาหารไม่เก่งยัง ได้รสชาติที่ ถูกปากถูกคอเลยครับ มันไม่เน่าก็ใช้ได้แล้วครับ ก็ลองไปทำดูตามสูตรที่ผม ทำไว้ให้ดูครับ ครับ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายนี้แล้วต้องกลายเป็นดีครับก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ นี่ครับ แหนม